เฮ้ยสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับน้อง
คนดังวะดิ
เอาสวัสดีครับน้อง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม่
มามามา
โอ้ผมอยากเล่นกับพี่มานานแล้ว
มามา
ในที่สุดก็เจอ
โอ้โหวันครับ
อุ้ย หรือ
พอดี
ตลกมากเลยอ่ะ หรือว่าเรา
คนดังเราเจอครับ ยังไงแน่ครับ
เหมาะกับการเต้นมากกว่าอีก
คนดังเจอคน หรือเจอคนดัง
อ่ะมูเมอร์เนี่ยกินซอ
เออก็น่าจะทั้งสองครับเออ
ทั้งสองเลยเหรอมามามา
ขอเพลงอื่น
กำลังอยากเล่นเลยเนี่ย
อ่า
มา
ไม่
อื้อหือ
เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอใส่โค้ดก่อนละกัน
อ๋อโค้ดด้วยโอ้โห
ใส่โค้ดก่อนละกัน อยากได้เปล่าโค้ดอะ
ก็อยากอยู่ครับ
มาถึงอยากได้โค้ดเหรอ
อยากใส่เดียวพี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
you know
โอ้โหเกินไปละ
you know ฮะ you know you know
อยากทำคลิปอะ ทำคลิปแบบว่าแจกโค้ดสี
มาเร็ว
แจกโค้ดอ๋อ
CC สี Community Color อะ ที่มันสีน้ำตาลอะ
ได้เลยครับ
นี่นี่สีนี้สี
รอช่วงเวลานี้
นี่แหละ
เฮ้ย
คือสีนี้เว้ย แบบว่า โค้ดเดียวใส่ได้ ใส่ได้ ใส่ได้ทุกตัวละครเว้ย
อ๋อ
อืม
จะไปไหนหนุ่มน้อย
เฮ้ยโอ้โห
อือหือเดินสามลูกไปสิ โอ้ยโอ้ยใจเราเดือดแล้วเนี่ย
ก็แรงไดมอนด์เขาเล่นกันแบบนี้แหละครับเออ
โอ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้โหพี่ยังไม่เคยแบบขึ้นนักไดมอนด์เลยน้องเพื่อนเหรอเนี่ย
อ๋อ
<laughs> หยอกหยอก
โอ้
ได้ซื้อสีของเทศกาลนี้ยัง
ซื้อแล้วครับ
อ่า ระหว่างสีกับโปรไฟล์ชอบอันไหนมากกว่ากัน
โปรไฟล์ครับ
<laughs> โปรไฟล์สวยดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้า
โอ้ หนัก
เป็นการหลอกลวงต่างหากล่ะ
อ๋อหลอกลวง
แต่ว่าคือการสู้เดสแบบใหม่ ทำให้ศัตรูใจตายใจคือใช้จิตวิทยา
แต่ไม่เป็นไรครับผม รอ comeback แล้วกันตอนเลื่อนเหลือหนึ่ง
เฮียอะไรครับเนี่ย comeback ใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่นะ <laughs> โอ้ shit ใจเย็น โอ้ shit โอ้ shit
เดี๋ยวไป
โอ้ shit โอ้ shit
พ่อเข้าไปไหว้ที่ศาลสิเราถึงจะขึ้นไหว้ปู่ย่า
โอ้ โอ้ shit โอ้ shit
หนูไม่ไหว้ที่ศาลหนูไหว้ไม่ได้ หนูไม่เคยไหว้
เฮ้ยเกือบแล้วแน่เราอะ เกือบได้เล่นเสียบแล้วนะรู้ป่ะ
โอ้
<laughs>
มารอ comeback
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อี
comeback ว่ะ comeback ว่ะ comeback ว่ะ โอ้ my god comeback ว่ะ comeback ว่ะ
เออ comeback จริง
comeback ว่ะ <laughs> comeback ว่ะ
เฮ้ย หนักเลย
comeback ว่ะ เอา
โอ้หนักอันนี้หนักจริง มันแบบ เจอคนดังต้องโลกโลกหน่อยครับ
อืม เกือบละ
โอ้ แล้วพี่ไม่โลกบ้างเหรอเวลาคนดังโดนเจออะ
โอ้ไม่โลครับพอดีแบบชินแล้ว
อ๋อ
พอดีแบบก็แบบเจอแบบน้องๆ FC แบบ ถาโถมเข้ามาเยอะอยู่เหรอ แบบโดนแบบ
อ๋อครับคือผมต้องสอน combo ในคลิปนี้ไหมครับ
ได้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 คือได้เลยได้เลย <laughs> ได้เลยได้เลยคือแบบเวลาเจอคือแบบ
ได้เหรอ
แทบจะติดโควิดอะเอาแค่นั้นแหละคือแบบรุมแบบกอดแบบโถมเลย
อ๋อขนาดเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยแบบผู้คนมากมายรายล้อมอะ
โอ้โห
แบบพี่แบบ
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ rank Diamond เขาเล่นกันยังไงครับเออ
เฮ้ยเกินไปเปล่า คือแบบต้องสั่นกลัวเอาแค่นั้นแหละ คือเห็น
โอ้สั่นกลัว
คือแบบ คือแบบรอพอเห็นคือนึกว่าฝูง
ก็ยังหนาวอ่ะ
นึกว่าฝูงซอมบี้อะคือตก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 ใจอะแบบถึงขั้นต้องถ่าย
อุ้ย ตกใจ
ต้องถ่ายแบบออกข่าวอะต้องออกข่าวจริง
พอเข้าเลยเหรอเฮ้ย
ออกข่าวจริง
เออก็ ประมาณนั้นแหละครับ combo rank Diamond นะครับ
โอ้โห โดนไปกันนะเสร็จ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยจะเอ้ยจะเอ้ยจะ จบดิจิตอล
เออ combo ไม่ติดอ่ะเฮ้ยโอ้โห combo ไม่ติดทันทีอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ปาช่วย
โอเคครับผมครับ
<laughs>
ผมซึ้งน้ำใจคุณมากครับ
แน่นอนครับพอดีเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
อ๋อ
เออโดนจับ
หนึ่งใน combo ครับ
โอ้ my god
combo ที่สอง
คอมโบวะ สู้ไงวะเนี่ย แปะ คอมโบวะ
โอ้ combo ที่สามไม่ติดอะครับ
มึงอย่าอยู่เลย หายไปซะ เจอผลเกนะเกนะ เยซู
อุ้ย
เนี่ยผลเกนะเกนะที่เขาร่ำลือกันว่าโหด คำร่ำลือไหมล่ะ ฮะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยไม่โดนได้ไง
โอ้ย200คิว
แน่นอนครับมันคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วสำหรับ pro player ที่เขามาทำกันอย่างนี้ โหดสแปม
ไม่ครับ pro player rank bronze ครับ ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ
โอ้โห แรงบอลป่ะ
หมายถึงผมครับ
อ๋อ
rank diamond น่ะต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างเออ combo เท่
มันเขาเรียกว่าการหลบนะครับเห็นปะ เราต้องแบบ ชำนาญในเรื่องซีของศัตรูก่อนเพราะว่าเราก็เคย combo เป็นเหมือนกันใช่ไหม เราถึงแบบว่าสามารถสู้ได้นะเราต้องเว้นระยะ นั่นคือวิธีการแก้สแปม ไม่ใช่วิธีการแก้ combo ผู้ผิด
ๆอ๋อเออ
เนี่ยปุ๊บโอ้โหอันนี้คือไม่ได้เลยอันนี้คือไม่สามารถทำได้
โอ้ผมเผลอสแปมมาครับโทษทีครับ
นะครับปุ๊บ เราต้องดาวไลท์เป็นการหลบนะครับ ปุ๊บแล้วก็แน่นะครับแน่ แน่นะฮะ แน่ แน่นะฮะ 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 ครับเขาก็จะแบบ เริ่มงง งงยัง
ก็งงอยู่ครับ
ครับแล้วก็เตะครับแค่เตะเบาๆเท่านั้นนะครับ ทำเอาฉันสั่นดีใจนะครับ
โอ้ย
สามารถทำอะไรคนหัวโล้นได้หรอกนะ ฝันไม่เถอะ
โอ้ย combo ใช้ไม่ได้ผล รู้ดีครับเขาเรียนรู้วิธีการ combo ผมซาบซึ้งมากครับในฐานะอาจารย์
<laughs> โอ้โหแทบจะเชื่อเดทเลยมั้ยเนี่ย
เฮ้ย เห็นไหมครับ มันยังกับค้อนโยเนียครับอยู่ดีเด้งกลับเข้ามาหามือเจ้าของโคตรเท่
โอ้ไม่นะ พลังของคนหัวโล้นนั้นได้หายไปกับการเรียกค้อนแล้วสินะพลังเวทนั้นอะ เอาละ ไม่เป็นไรเราต้องเพิ่มพลังเวทหน่อยละเยเมเด เยเมเด เย
โอ้ย อ๋อครับผมได้ดูใน ranking ของตัวละครไอออกิมเนี่ยครับ คือมันอยู่ rank S บวกครับมันเป็นตัวที่ combo ดีมากครับ เนี่ยอุ้ย นี่ครับเห็นไหม ทำจังหวะได้ดีมากครับ นี่ครับ
โอ้ไม่นะ
แป๊บเดียวเลือดแดงแล้ว
คนหัวโล้นจะจัดการคนหัวโล้นจะจัดการเราแล้วโอ้ไม่
ถือว่าสุดยอดมากครับ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่
นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ rank S บวกครับสม rank เลยครับ โหดจริงครับ เนี่ยครับมีท่าที่แบบเอา สามารถทำให้เราหลบออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ครับ นี่ครับ combo ดีๆครับ
จัดการมันซะ
เฮ้ย นี่ก็ combo ดีไม่แพ้กันครับ เฮ้ยเลื่อนไม่โดนครับโอ้โหแต่ combo ก็ไม่ติดครับ เฮ้ยดูดิครับเขาบินข้ามระเบิดได้ครับ ถือว่าเท่ใช้ได้ครับ อุ้ย เฮ้ย เท่เกิน บางที เฮ้ยดูดิครับเขาโรยเกลือ
ท็อกถือว่า toxic ไหม
เออครับ toxic ครับ โอ้ดูดิครับเขาเตะผมทีเดียวผมร่วงเลย
ถือว่าเขาเกินไปไหม
เกินไปจริงครับคุณมาท้าทายอำนาจคุณหัวโล้นไม่ได้นะครับ
โดดเล่นดีกว่า
เฮ้ยน่าโดดตามครับ
โดดใต้ map เล่น
เฮ้ย ครบได้ไงครับ
โอ้ไม่นะ
นี่ครับ คอมโบง่ายๆภายใน5 วินาทีครับ เฮ้ย ดูดิครับเขา
โอ้
คอมโบแรงบอลทำแบบนี้ผมรับไม่ได้นะครับ
เราคุณรับได้เลยเหรอครับ
รับไม่ได้เลยครับคือ
<laughs> บีมขอบีมเราขอโทษนะมันเราไม่ได้ตั้งใจเลยเพื่อนแต่ว่ามัน
อุ้ย
เราจะเป็นต้องทำจริงอ่ะ
มันเป็นหน้าที่อะมึง
<laughs> บีมขอโทษนะบีม
มึงไม่ต้องมาซ้ำกูก็ได้
บีมขอโทษนะคือเราไม่ได้ตั้งใจจริงอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องทำมึง
สนุกจังสนุกจังเลย
ขอโทษนะ เอ้ากูจะปาทำไม
เอ้ามึงปาทำไมเนี่ย
กูปาทำไมวะ
มึงกูงงเลย
กูงงเหมือนกันกูจะปาทำไมเอาใหม่มาได้
ขอโซนดีๆก่อน
บีมเงียบไปเหรอ กูว่า มันคงไม่มีใครอยากเรียกเราเพราะอย่างนี้แหละจริงๆอ่ะ เราคงจะไม่มีเพื่อนอีกต่อไป
แถวนี้ แถวนี้มันเสีย เฮ้ยบีมเดี๋ยวอันนี้มันเป็นการ warm เล็กๆน้อยๆทำให้มือมึงคุ้นชินเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาสอนบีม
อันนี้มันเป็นเทคนิคการ smoker เว้ยเห็นไหม
ใช่ใช่ <laughs> เราจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดให้บีมกันนะ
อ่า อ่า อ่า
บีมเป็นอะไรหรือเปล่า
มึงตีความกูทำไมเนี่ยมึงเป็นแฟนกูปะเนี่ย
Only people under the age.
<laughs> อะไรวะ
อะไรวะ
ใครเปิดอะ Under people
ใครมันเรียนอังกฤษแถวนี้วะ
Under people อะไรวะ
<laughs>
มา
เอาเราเข้าสู่โหมดสอนบีมดิ
ได้
เราแบบ
อยากเล่น Among Us จังเลย
ทำไมบีมโดนไปดู combo ตลอดเลยวะเฮ้ยขอโทษนะแต่ว่าพอดี
เฮ้ยอย่าเอ้ยไม่นะ
เล่นบีมตาย
เรา
ไม่นะ
เราอยากโดนอ่ะขอโทษนะแต่ว่าเราแค่
โอ้โห
อยากโดนเฉยๆอะ
เราสามารถสอนบีมได้ยังตอนนี้
ได้สามารถสอนไปได้ละ มึงหยุดตีกันก่อนไอ้พวกเด็กเหี้ยหยุดตี
โอเค
เขาหยุดแล้วเอาเหรอ
มึงอะ
หยุดตีหยุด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 ก่อนหยุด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 ก่อน
หยุด
อย่ากินฉลามน้ำแดง
บอกให้หยุดไง
หยุด
ยังไม่หยุดแค่เหรอ
หยุดบอกให้หยุดไง
อ้าว ใครมาไปอะไรกูเนี่ย
ไอบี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 
ก็คืออันดับแรกเลยนะครับผม ก็ เราจะมาเริ่มจาก movement หรือว่า
ฮะ เดี๋ยวบีสอนสอนสอนบีสอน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 
หย่อ
ใช่ใช่ใช่สอนใช่ใช่
สอนสอนพอพอ
อันดับแรกนะครับผม ก็เราจะมี movement นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่บีจีนบีจีน
ก็อาจจะเป็นการเดิน เดิน ใช่ใช่เดินอันนี้เดินปกตินะครับผม
อันนี้คือเรื่องปกติ
อันนี้ก็จะมีความเร็วได้เท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกันฮาโตริเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างไวนะครับผมก็ เฮ้ยบีมเดชเป็น
เฮ้ยเฮ้ย มึงได้เป็นเหรอเนี่ย
อะไรครับผมอันนี้เราก็สามารถกระโดดได้นะครับผมวิ่งแบบธรรมดากระโดด เดินกระโดดไปได้นะครับผม สิ่งต่อมานะครับผมเรียกว่าการ dash นะครับหรือการกดปุ่ม shift ตอนวิ่ง จะ ไม่กดปุ่ม shift ตอน <laughs> นี่ครับผมก็สามารถกดปุ่ม shift ตอนวิ่งได้นะครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วหรือเพิ่ม speed ในการ เพิ่ม speed ในการวิ่งนะครับผมก็นะครับมันก็จะวิ่งได้เร็วอย่างนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม จะเป็นการ วิ่งแล้วกระโดดนะครับผมก็คือการเดินธรรมดาแล้วก็กด shift แล้วก็กระโดดด้วยนะครับผม แบบเดินแบบกด shift อยู่ตรงพื้นแล้วค่อยกระโดด นะครับผมก็จะเร็วขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
สามารถใช้
และหยุดงับกู อีฉลามหน้าโง่
fast fall ได้นะครับสามารถใช้ fast fall เพื่อให้แบบลงมาถึงพื้นแล้วก็เดินต่อได้ไวขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม ดูนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นการกระโดดธรรม แบบไม่คือต้องหยุดตีก่อนไม่ใช่
ยี
คือ
ก่อนก่อน
จะ ลูกค้าเราตายแล้วอะ นี่ครับผมถ้ากระโดดธรรมดาเนี่ยกว่ามันจะถึงพื้นเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการ fast falling นะครับผมหรือว่าการตกพื้นไวนะครับโดยการผู้สอนใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย นะครับผมก็ เราสามารถกด
โอ้โดนตี
ทิศทางลงได้นะตอนกระโดดนี่นะมันก็จะตกพื้นไวมากบีมลองกระโดด
เคลียร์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 
ลองกระโดดดูแล้วแบบลองตกพื้นไวโดยการแบบกดทิศทางลงอ่ะแบบไม่
ฮะ
สนไรสัก
เอ้ยมีสอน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 มีสอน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 
ยังไงนะยังไงนะก็คือ
เออมีสอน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  นี่บีเออน่ะบีมถูกสอนเอ้ยบีเอ้ยวีให้เวลาเพื่อนหน่อยโอ้โหมึงก็จะเอาอย่างเดียวเลย เออวีพอก่อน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 เออวีพอก่อน
กูไม่สน
พอก่อนพอวีพอก่อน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 
หยุดกับฮาโก้
พอก่อน นี่บีมกระโดดใช่ไหมแล้วก็กดตัว S ใช่ไหมที่มึงใช้อ่ะ กดลงอ่ะทำให้แบบว่าลงได้ไวขึ้นเห็นไหม กดลงค้างก็ได้นะ จะไวขึ้น ถ้าเกิดมึงไม่กดแล้วก็มันก็จะค่อยๆลงแบบว่าอ่อนช้อย แบบนี้แหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> นั่นแหละ มาบีสอนต่อ หยุดดิหยุด
ไม่ นั่นแหละครับผมก็สิ่งต่อไปนะครับผมก็ในเมื่อคุณใช้ fast fall ไปแล้วใช้การ dash ไปแล้วใช้การกระโดดไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะเอามารวมกันครับผมจะกลายเป็นวิ่งธรรมดานะครับ dash วิ่งธรรมดานะครับผม dash กระโดดแล้วก็
พลาดพลาดพลาด
fast fall นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อุ้ยโทษทีก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ยเอาแพลตสอบแพลตฟอร์ม สอบแพลตฟอร์มออกไปนะ เอ้ยเฮ้ยนี่ครับผมก็จะค่อนข้างรวดเร็วอย่างนี้เลยนะ
พี่ดูกูดิ
นี่นะครับ หรือถ้าคุณยังไม่ชินกับการ dash แล้ว fast fall คุณสามารถกระโดดแบบวิ่งกระโดดธรรมดาแล้วก็ fast fall ได้นะครับ เห็นไหมครับผม สามารถทำได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ วิ่งกระโดดธรรมดาแล้วก็ fast fall ก่อนก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความคุ้นเคยคุ้นชินนะครับผมก็ พอเราเริ่มคุ้นชินกันแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มมาใช้เป็นการ dash ได้นะครับผม dash jump fast fall นะครับผมก็จะเป็น movement speed ที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ดูสิดูสิเร็วเร็วสุดไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราสามารถ เพิ่มความคุ้นชินกับการ dash
โอ้ไข่มันตอกกูลงข้างล่างวะเนี่ย
ซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับผมอย่างนี้นะ
ฟังอาจารย์ฟังอาจารย์ อย่า
นี่นะครับผมก็
อย่าเสียงดังนายณชนนท์
มันก็สามารถเร็วๆได้อย่างนี้เลยนะก็ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาลองฝึกดูนะ
นี่
ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแค่ต้องใช้การฝึกแล้วก็ความคุ้นเคยคุ้นชินนะครับผม ก็ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับง่ายๆนะครับทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่น brawlhalla มือใหม่นะครับผม
เป็นการสอน movement ใช่ไหมครับ
ก็ ฝากช่องของยูซีน่าด้วยนะครับ
อยู่ซีน่า
ก็
อยู่ซีน่า
<laughs> สมัย
ช่องแล้ว
Free Fire
อยู่ซีน่า
<laughs> แคนซีน่า
โคตรเหี้ยเลย เอ้ยแต่ว่าสมัยก่อนตอนที่ Free Fire เปิดใหม่ๆมันก็ มันก็สนุกดีนะ แต่ว่ากูยิงไม่โดนใครเลย
มันเป็นแคนดังอ่ะ
เออใช่ใช่ตอนนั้นคือเราอยู่แคนดังเลยเว้ยแต่ว่ากูยิงไม่โดนเลยเฮีย
เอ้ย มีสาวโทรมาหาเลย
คือเล่นไม่เป็น อ้าว
สาวกล้องอ่ะ
หยอกครับมันเป็นแผนผมเตรียมไว้แล้ว
มึงก็ตาย
ใช่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ คามิกาเซ่
อ๋อคามิกาเซ่นี่เอง อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับ คุณอิวสไลด์
เอาละครับ
อะไรวะเนี่ย คุณอิว คุณอิวทำอะไรครับผม
มิวมิวง่า
อิวไงมิวมิวง่า
เฮ้ยพ่อมึงไงเฮีย มึงอย่าทำให้ชื่อศักดิ์สิทธิ์ของกูเป็นอย่างนั้นดิ
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเห็นแล้วก็แบบ เออ เราต้อง
วัดมิวมิวง่าเลยวะ
อ้าว ไปหาสาวอีกแล้วโอ้โห อุตส่าห์แบบเสียค่าแรงมาสอนเนี่ย ไม่งั้นนะไป
ใครนะ
รับชั่วโมงละ1,500ได้ตังค์เยอะอะไม่สอนอุตส่าห์สอนฟรีนะ
ใครสอน
อะไรอ่ะ ก็เราก็สอนด้วยกันไง
อ๋อเราสอนด้วยกันใช่ปะ
ใช่
แล้วใครฟัง
เออบีมฟังบีมฟังบีมฟัง
ใช่ใช่ใช่มีใช่ใช่มีฟัง
การ combo ก็ดีเหมือนกันเนี่ย
อืม คิดเหมือนกันเลย โอ้ย ฮะ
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 บอทโดนแรงระเบิดไอ้เหี้ย อะ
<laughs> เข้าใจได้
ฮึบ แค่นี้ก็ไม่ตายหรอกนะ ผมมาดูถูกพลังของอิสราเอลไปหน่อยเลย
เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
เออ
กูไม่เคยจะตายด้วยคนอื่นหรอกนะกูบอกเลย กูทำมาดีแค่ไหนกูก็มาตายเองตลอดเลยวะ
ทำดีแค่ไหน หัวใจเมื่อเคยรู้ แล้วเมื่อไหร่เนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
<laughs> อะไรวะ
ถ้ารักเบาเบาไปตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก
มึงมาได้ยังไงเนี่ย
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้ง ฉันไว้ตรงกลางทาง เลือกตัวเธอ
อุปัก
โลกด วี
เจ็บกูหยอกให้เพื่อนฮะ
หุบปากพ่อมึงอะกูหลุดเลยเฮีย
<laughs> คือกูรำคาญคือกูเลยแบบเฮ้ยหงุดหงิดว่ะสั่ง GM ตัดออกจากเซิร์ฟดิ
มึงก็ไม่ต้องมึงก็มึงมึง มึงก็ไม่ได้ต้องใช้แบบว่าระเบิดอาคมยิงอัดกูขนาดนี้ก็ได้เฮีย
<laughs> เขาเรียกว่าเตะออกเซิร์ฟ
ไอ้เฮีย
เตะออกเกมแม่งเลยแล้วกัน เออ